สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามาดูมะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบาออกช่อแล้วค่ะ นี่ค่ะติดลูกแล้ว ลูกสวยๆเยอะเลยค่ะนี่ค่ะ ติดลูกสวยเต็มกำลังติดเลยมะม่วงเบานี่เขากินทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็จะหอม กินต้องอย่าแกนอย่ามีเม็ดนะคะ เพราะว่ามันจะอร่อย นี่ค่ะกำลังติดลูกเป็นหัวแมงวันเลยนะคะ งาม เวลากินก็จะกินทั้งเปลือกผิวก็จะหอมอะค่ะ ถ้าติดหมดนะคะ ดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกเป็นพวงเป็นช่อนะคะ เยอะเลย มะม่วงเบานี้คือเป็นผลไม้เศรษฐกิจนะคะ ราคาแพง นี่ค่ะเขาก็จะขายดิบนะคะ เขาทำแช่อิ่มแล้วก็ อ่า กินสดนะคะ แช่อิ่มก็อร่อย กินสดๆเปรี้ยวๆดิบๆอ่ะต้องอย่ามีแกนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูมะม่วงเบานะคะ นี่ค่ะ มะม่วงเบากำลังออกช่อติดลูกนะคะ มะม่วงเบาแต่ราคาไม่เบานะคะ ราคาเขาจะแพง แล้วก็โลละในห้างพี่ต้อยเห็นแพงนะคะ แพง แต่บางคนเขาก็ทำแช่อิ่ม แต่พี่ต้อยชอบกินสดนะคะ จิ้มเปลือก มันจะหอม ทำน้ำปลาหวานอร่อยมากๆนะคะ ค่ะ พามาดูมะม่วงเบานะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ Thank you for watching. Bye ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ซูมใกล้ๆ ตรงโน้นก็เยอะค่ะ โอเคนะคะ บาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ